สวัสดีครับผมนาย Apiruk ผลป้องวันนี้จะมาอ่านวงจรแตรครับ
เริ่มจากไฟบวกแบตเตอรี่ไปที่ฟิวส์ สิบ แอมป์ของวงจรแตร และไปยังฟิวส์ที่ สอง ไปยังขั้วที่ แปดสิบห้า เข้าที่ขดลวดรีเลย์วงจรแตร ไปยังขั้วที่ แปดสิบหก ไปยังปลั๊ก หนึ่ง เอ ขั้วที่ เจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อน ไปยังปลั๊ก ซี บี ขั้วที่ ยี่สิบแปด เชื่อมต่อกับปลั๊ก ซี อี ขั้วที่ สิบแปด ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ แปด ไปยังไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ หนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังสวิตช์วงจรแตร เมื่อเรากดสวิตช์วงจรแตรจะทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกัน และเมื่อหน้าคอนแทคสัมผัสกัน ไฟก็จะไปลงกาวที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ จะทำให้เกิดแรงสนามแม่เหล็กที่ขดลวดรีเลย์วงจรแตร ทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกัน และเมื่อหน้าคอนแทคสัมผัสกัน ไฟบวกจากแบตเตอรี่จะไปที่ฟิวส์ สิบ แอมป์ของวงจรแตร และไปยังฟิวส์ที่ สอง ไปยังขั้วที่ สามสิบ ของวงจรแตร แล้วเข้าที่หน้าคอนแทค แล้วไปยังขั้วที่ แปดสิบเจ็ด แล้วไปยังปลั๊ก หนึ่ง เอ ขั้วที่ แปด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปยังปลั๊ก เอ เอ หนึ่ง ขั้วที่ สิบเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วที่ สิบเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปยังปลั๊ก บี สอง ขั้วที่ หนึ่ง ของแตร แล้วไฟจะไปลงกาวที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ เพียงเราบีบแตรจะทำให้เกิดเสียงแตรของครับ